สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับ Keng PC Gamer นี่คือการเล่นเป็นผู้รักษาประตูในโหมด Become A Legend นี่คือ อี พี ที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะครับผม เกมนี้เราจะเจอกับเอฟเวอร์ตันครับเป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนนะครับ ก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับทีมในช่วงแมตช์ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ทำอย่างไรจะประคองทีมให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วกันครับ ก็จะสู้เต็มที่ครับผม ก็ไม่ต้องกลัวครับ เอฟเวอร์ตันนี่ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> หาว่าครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆยิงนี่ครับแม่ทีมผมเนี่ยคือเล็กๆมันไม่ยิงครับใหญ่ๆชอบยิงครับ ชนะแมนซิตี้ไปได้ ถ้าเกมนี้ชนะเอเวอร์ตันไม่ได้ก็ ก็ต้องด่ากองหน้าอย่างบัสยี่แหละนะ <laughs> มา ไปเลยครับ เจอกับเอเวอร์ตันเก่ง PC Gamer เล่นเป็นผู้รักษาประตูครับ การที่จะเปลี่ยนมุมกล้องแบบนี้เนี่ยก็กดปุ่มข้างสตาร์ทนี้ครับ มันก็จะกลับไปจำโอ้ฝนตกแรงมากครับเกมนี้ นะครับบอลให้มา โอ้ต้องต้องต้องระวังให้ดีอย่าพากเพื่อนครับปิยรานย้อนกลับมาครับ กองหลังนี่มีใครบ้างเอ่ย จำไม่ได้ทุกคนนะ ใจเย็นๆครับ เพื่อนๆชอบถามมาว่าขอบอลยังไงครับ ก็กด อาร์ สอง ย้ำๆนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนจะส่งบอลมาให้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทีมเขาจะเล่นกันเองครับ เราก็มีหน้าที่ คอยสั่งให้ส่งให้อะไรอย่างนั้นครับ เนี่ยกดส่งเขาก็จะส่งนะครับ นี่ครับ เปิดข้ามฟากมา โอ้โห ล้ำหน้าแม่จังหวะนี้ เกมนี้เนี่ยผมจะดวลกับทางด้านทีมฮาวเวิร์ด บาสยี่นี่วิ่งหาวิ่งหาตำแหน่งดีมากครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้วิ่งล้นไปหน่อยครับ ฝนตกอย่างนี้ระวังบอลแฉลบด้วยนะครับ สโตนนะครับ ฝั่งของเอเวอร์ตันได้ตั้งเกมขึ้นมา เดตันเบนส์ อีวานบิซิส เดตันเบนส์อีกครั้งหนึ่ง เบิร์นชิงติดแล้ว อ้าว บาโซยี่จ่ายครับแม่คือกระบ้า บนเร็วทันที เอ้าจะได้ออกบอลได้ดีครับ แล้วมีโอกาสจะจ่ายเลยไหมล็อกเข้ามาแล้วสั่งยิงหนึ่งศูนย์โอ้โห โอ้โหซิกรูซันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับแม่ทำได้ครับทำได้สวอนซีซิตี้ โอ้ถามว่า เวลาภาคนี่หลายคนผมเห็นมาคอมเมนต์ในฟีฟ่าพี่จะพูดคำว่าครับหรือว่าคำว่าแม้อะไรนักหนาครับเอามันก็ต้องพูดสิครับ <laughs> สไตล์การพากย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ซีรีส์นี้ครับเป็นซีรีส์ของการโม้ครับ มันต้องโม้ให้เต็มที่ครับ <laughs> เกิดมาทั้งทีต้องเอาโม้เอ้ยไม่ใช่ เกิดมาทั้งดีต้องเอาดีของการโม้ให้ได้ครับ <laughs> เล็กๆไม่ใหญ่ๆยิง อาถรรพ์นี้จงหายไปครับ <laughs> มาเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้เอเวอร์ตันโดนแล้ว ทีมฮาร์วาร์ดก็เซฟครับ แต่เซฟด้วยสายตา <laughs> มาเลตันเบส ก็ดูเราครับ การซ้อมเนี่ยกับเวลาที่เขาไม่มาก็กดวงกลมเฮ้ย นี่ดูความฟิตซะก่อน นี่ฟิตมาก ฮึบ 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 เหนียวเหนียวก็ดูครับ บอลยังไม่มายังพุ่งรอครับ โอ้ยสนใจโกทางนี้บ้างครับ พี่ครับ ฝนมันตกเลยตะคุบกบรอ ฝนมันตก ตะคุบกบรอครับเอ้ยลูกากูเอ้ยระวังเอาจังหวะนี้เปิดมาขอคืนขอคืนขอคืนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเอ้ยเปิดมาเหนือชั้นไปหรือเปล่าครับเอ้ยเชื่อ เอ้ยเชื่อน่าน่าน่าใจเย็นครับแม่หลอกลูกากูไปก่อน นี่ครับหากบกันต่อไปครับในเมื่อฝั่งตรงข้ามไม่สนใจเราครับเราก็ฮึบ กบตัวที่หนึ่งกบตัวที่สองกบตัวที่สามมาแล้วมาแล้ว <laughs> พีด้า ไอโมเยอะไปหน่อยครับ โอ้ดูที่รูปเกมกันหน่อยเบซี่ใส่มาที่พีน่าอีกครั้งหนึ่งมาที่สโตนสโตนส์บัคลีย์ลอสบัคลีย์ เบซิสเดตันเบนครับฝั่งของเอฟตันยังทำเกมขึ้นมาไม่ได้ ทำไมไม่เป็นมุมกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าทำไมไม่ไม่เปลี่ยนมุมกล้องนะครับถ้าเปลี่ยนมุมกล้องเป็นเอ่อ เป็นอย่างอื่นใช่ไหม สมมติว่าเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเปลี่ยนเป็นไกลๆอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันต้องปรับนะครับ แต่ลองเปลี่ยนเป็น สมมติเป็นมุมกล้องแบบนี้ใช่ไหมอ่ะมันก็จะดูดูดูได้อยู่แต่ว่า คือเวลาที่เออเป็นประตูดูดูดูแบบนี้ก็ดีนะครับ เบนสับใส่เพื่อไล่บอลไปก่อน บัคลี่เฮ้ยแบบแบบนี้ก็เข้าท่านะลองลองเล่นมุมกล้องนี้ดูไหมครับ <laughs> ดูจากกิวก้าเอาครับมา เดนลอนเบิ้ลมาที่ลูกากูย้อนกลับมาดูที่ตัวเราครับแม่แต่วันนี้ขึ้นมานะครับถ้าเล่นมุมกล้องนี้มันก็จะเห็นอยู่เลยว่าประตูคนนี้ประตูคนนี้ <laughs> มันก็ต้องกดไปดูเพื่อนนี่ครับมันก็จะดูยากนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเล่นมุมกล้องนี้ดูบ้างนะครับแล้วกลับมาแบบนี้ นี่ครับถ้าถ้าเกิดเราไม่สนใจเพื่อนเราก็ย้อนไปดูที่ตัวเราสนใจโกเท่านี้บ้างครับ มันก็มองไม่เห็นบอลนะครับเนี่ยมันจะเห็นแค่ว่าลูกศรไปทางไหนครับ นี่ครับตะคุบกบรอครับ <laughs> ตะคุบกบ อ่ะย้อนกลับมาอ่ะกับจ่ายแบบนี้ชิงเร็วสวยงามมากตามท้องเรื่องเลยมาเอ้าแล้วได้ฟรีคิกกันไปจังหวะนี้ เออมุมกล้องนี้ก็เข้าท่านะเนี่ย เออเข้าท่าเข้าท่าไว้มุมกล้องนี้ เปิดข้ามฟากมามงอ่ะครับบาซูยี่ยิงด้วยซ้ายโอ้โห แม่ได้ลุ้นเหมือนกันเออจังหวะอย่างนี้ก็ดีนะ <laughs> ก็ดีนะ <laughs> โอเคเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า <coughs> อ่ะครับเปิดข้ามฟากมาขึ้นโมงแล้วนี่ดักได้ เปิดมาบาซูยี่สองศูนย์โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดจริงๆเกมนี้โซนซีแม่นำเอเวอร์ตันแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้จังหวะที่ทีมฮาวเวิร์ดเปิดบอลไม่ดีครับ โอ้โหนี่ครับมงได้ครับแหมความแข็งแกร่งครับของฟูตันแล้วก็ จ่ายมาให้ครับเป็นเป็นอิลเลอร์ที่มงให้จังหวะแรกแล้วก็สั่งยิงบาสยีครับล้มตัวกวดบอลเข้าไป เซฟทำไมครับเซฟด้วยสายตาครับทีมฮาวเวิร์ดเสียไปแล้วครับสองประตู มันก็จะเหงาครับนี่ครับพอตัดมาที่ตัวผมแบบนี้มันก็มันก็ดูยากครับคือมุมกล้องมันไม่ได้จับมาครับ ก็รอต่อไปก็เป็นประตู มุมกล้องนี้ก็เอาไว้เล่นเป็นคริสเตียโนโรนัลโดดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องนี้ให้นะครับกลับมาแล้ว ต้องระวังครับลูกากูเติมมาหยุดหลอก แล้วบอลมาเข้าทางขอครับขอขอขอ ต้องจ่ายให้ดีครับ อือแบบนี้ก็ก็ไว้เวลาเติมเกมแล้วกันเนาะโอเคครับ <laughs> เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมกล้องดูแล้วกันนะครับเกมนี้ เครื่องหลังเราได้เคลียร์ก่อนหรือเปล่าเป็นเป็นฝั่งเขาครับลูกากู เวซิส แต่มาที่ปีน่า เลตันเบนส์ครับ ซอนซีนำอยู่ สองศูนย์ ที่สบายครับ ให้เพื่อนช่วยกันไล่บอลก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมนี่เรามากลับมาที่ตัวเราก่อน ใจเย็นครับขอมาที่เบซิส รู้สึกดีครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเลี้ยงเดี๋ยวจะวิ่งไปตะลุยบ้างนะครับ เมื่อเป็นประตูคนนี้ต้องแข็งแกร่งอย่างนี้ครับ ใจเย็นๆครับเป็นประตูที่ออกมาช่วยทำเกมครับ ย้อนคืนกลับมาได้ครับใจเย็นๆ อ่าทำเสียบอลทำเสียบอล สวยแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ยไม่ได้ทำเล่นครับมันมันมันกดส่งไม่ส่งก็เมื่อสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเพื่อนด่าแน่ๆครับ โอ้ยทำใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับแม่ขออภัยครับเมื่อสักครู่ ทำเสียบอลไปนิดนึงครับจ่ายไปด้านข้าง จะขึ้นไปยิงกับเขาด้วยนะครับต้องต้องออกมาลุยกับประตูเป็นสายประตูที่ต้องต้องลุยได้ได้ทุกเวลานะครับ ผมมั่นใจอาจจะไม่ได้แต่ว่าซูยี่เข้าแย่งแล้วต้องให้เพื่อน ไปรออยู่หน้าประตูครับอยากทำประตู <laughs> เป็นประตูที่อยากทำประตู จิ้มได้เอาแล้วครับขอขอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไล่บอล โอ้ยตัดเกมครับตัดเกมครับจังหวะนี้ <laughs> เออมุมกล้องนี้ก็เล่นง่ายนะเล่นง่ายนะมีใบเหลืองหรือเปล่าไม่มีครับไม่มี แต่ว่าเวลาเราดูเงี้ยเราต้องเปลี่ยนมุมกล้องให้ทันนะครับ เดี๋ยวเขาได้บอลไม่ออกไปครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อย่างนี้มันดูไม่เห็นนะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดูยาก ต้องออกมาช่วยเพื่อนดีกว่าอ่ะครับบาโซยี่ได้แล้วเติมมาสองให้มาทางซ้ายสวยงามมาก อ่ะก็มีโอกาสให้มาแล้วโอ้จะจ่ายให้ใครเบิ้ลกลับคืนเสียเสียไหมส่งมายิงโอ้ติดล็อก แม่ฟิวจากึก้า ออกมาอยู่ที่ครึ่งสนามครับต้องถอยกลับมาก่อนครับถอยกลับมา นี่มันมองไม่เห็นบอลนะครับเวลาที่ที่ดูมุมกล้องนี้ครับ แต่เหมาะสำหรับการเล่นเป็นพี่โดมากๆ เอาแล้วพีน่าโอ้กลับคืนมาก่อน เอาง่ายๆมันจะไม่เห็นเวลาที่เขาหลุดมาครับขอบอลจากเพื่อนกันครับใจเย็นๆครับเราอาจจะทำพลาดแต่ว่า เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เติมเกมรุกครับเติมเกมรุก เติมเกมรุกครับขึ้นไปยิงแล้วประตูคนนี้ โอ้ยจ่ายเสียครับแม่ กลับคืนครับกลับคืน <laughs> ความเชื่อมั่นต้องลดลงแน่ๆครับเกมนี้เพราะเราเราออกมาไกลครับ โอ้อย่างนี้จะโดนยิงได้นะครับเนี่ยแบบนี้อ้าวจิ้มได้เอาครับโอกาสเป็นของเราแล้วหรือเปล่าแข็งความแข็งแกร่งยังมีภาษีดียังได้ <laughs> เป็นประตูที่ที่ลุยครับต้องช่วยต้องช่วยลุยครับ <laughs> อย่าออกมาเล่นครับเล่นเป็นกองหน้าเลยไหมแบบนี้ speed speed ดิโอ้โหขอบอลแล้ว แย่งบอลให้ได้ครับ อย่าให้ลูกากูพลิกยิงได้นะครับไม่งั้นงานเข้า เตะมางี้ก็ไม่ตรงกรอบอ้าว เดี๋ยวนอนถึงก่อนหรือเปล่าเคลียร์ครับเคลียร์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 ก่อน <laughs> โอเคเคลียร์ครับเคลียร์มาก ดูครับความขยันหมั่นเพียรครับประตูคนนี้ดักได้ช่วยบาสยี่ไล่บอล จะต้องยิงประตูให้ทีมให้ได้ครับว่าทำทีมเสียประตูไปครับ ออกมา <laughs> ใจเย็นๆครับแม่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ส่งมาส่งมาโอเค เราไพ่สวยครับแบบนี้ทำชิ่งขึ้นมาเติมเกมต่อไปครับ กองฟิตกองฟิต ฟิตเต็มถังฟิตเต็มถังครับถูช่องมาโอ้ จังหวะ speed มาอย่างนี้แข็งแกร่งมากล็อกเข้ามา ยิงไกลติดบล็อกโอ้โห แม่ โอ้โห โอ้ดีมากครับ มาได้ได้ลุ้นมงหรือเปล่าโอ้ทุบออกมาครับ ได้ลุ้นต่อไป จังหวะนี้แล้วก็หมดเวลาแน่นอนครับ โอ้ยังยังได้ทุ่มอยู่ ออกมาขอบอลจากเพื่อนครับ โอ้จบเกมครับแม่ชนะไปสองหนึ่งครับ <laughs> ก็ขอออกมาเกรียนนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวดูโอ้เล่นได้แย่มาก ห้าจุดศูนย์ ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูความเชื่อมั่นในโค้ชครับก็คือคือมันนำสองศูนย์ก็เลยก็เลยออกมาครับไม่ไม่อยากซีเรียสครับ โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ที่สิบครับยังมีแต้มเท่าเดิมแต่ว่าเดี๋ยวดูความเชื่อมั่นเกมน่าจะได้ลงหรือเปล่าเนี่ย เล่นกับอะไรเอ่ยโหเล่นกับเล่นกับแมนยูครับ สาธุได้ลงเถอะ โอ้เรียบร้อยครับได้ลงเป็นตัวจริงด้วยครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน อี พี หน้า อี พี ที่หกสิบสองนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ดีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับเกมหน้าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมก็กลับมาพบกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับผมสวัสดีครับ